เหมือนมันจะเป็นเหมือนลูกไอ้พรุนนะคะ แต่ว่ามันก็จะหวานมากเลยนะ มันลูกเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเก็บ ผลไม้ ที่มันขึ้นตามธรรมชาตินี่แหละค่ะเนี่ย มาดูใกล้ๆแล้ว มันจะเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนลูกพรุนนะคะ แต่ว่ามันจะเล็กมาก ที่นี่เหมือนคล้ายๆว่ามันจะเป็นเหมือนชเวตเคนนะคะ แต่ว่าอันนี้ มันจะเล็กมาก มันจะเป็นเหมือนลูกพรุนนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะนี่ อร่อยมากเลยนะคะ หวานหวาน มันขึ้นเยอะเลยนะ มันขึ้นธรรมชาติ มันก็จะอยู่ใกล้กับไอ้สวนองุ่นที่เพิ่งมาตัดมาตัดช่วยไอ้ ช่วยลงแขกอะค่ะ มาช่วยเขา แล้ว เขาบอกว่าอันเนี้ยเราสามารถเก็บได้ มันอร่อยมากเลยนะคะ ลูกเล็กๆ แต่ว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ หวานมาก ผลไม้อย่างเงี้ย มันลูกมันเล็กๆอย่างเงี้ย เพิ่งยังไม่เคย ยังไม่เคยกินเลยนะคะ เล็กๆแบบเนี้ย เคยกินแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้แบบมันเล็กมากอะ เล็กแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะ หวานเจี๊ยบเลย เอาอันนี้มา เอามาล้าง อุ๊ย เกี่ยวผมพึ่ง อันนี้เพิ่งจะเอามาล้าง ชิม อื้อหือ
Qualität.
ดาลี หวานมาก โอ๊ย นี่ คนที่นี่เขา บอกว่าอันเนี้ยเขากินตอนเด็กๆอ่ะเขากินกันบ่อย คนเฒ่าคนแก่ค่ะ เขาพูดมา เขาบอก เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย เพิ่งมาตัดองุ่นช่วยเขาไง แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยมันกินได้นะ แล้วมันอร่อยด้วย เพิ่งก็เลยมาลองชิมดู อุ๊ย อร่อยจริงๆด้วย เพราะว่าไม่เคยกินเลย แบบเนี้ย ลูกเล็กๆแบบเนี้ย มันจะเล็กเท่าลูกพุทรานะคะ พุทราแบบแถวบ้านนอกอะ ลูกเล็กๆ แต่ว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ หวานอร่อยมาก อืม หวานมาก ลูกเล็กๆ แต่ว่าหวานมากๆเลยนะคะ ฉ่ำมากเลยอะ อืม ฟินมาก ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่เพิ่งแบบว่ามาเก็บผลไม้แบบเนี้ย เพราะว่าอันนี้ไม่เคย ครั้งแรกเลยนะ เล็กๆแบบนี้ไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยกินด้วย ก็เพิ่งมาเคยกินเมื่อวาน เมื่อวานก่อนกับเมื่อกับเมื่อกี้นี้ ปกตินี่จะกินแต่ลูกใหญ่ อันเนี้ยลูกเล็กๆเอง ลูกเล็กเท่าพุทราเลย
มาตัดองุ่นช่วยเขาเนี่ยแหละ แล้วก็เหลือไปเห็นผลไม้ที่อยู่ข้างๆสวนองุ่นนะก็เลยเดินลงไปดู เขาบอกว่าโอ๊ยกินได้นะ คนเฒ่าคนแก่ที่นี่เขาบอกว่ากินได้ เพราะว่าเขาเคยกินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆไง พอพูดว่ากินได้เท่านั้นแหละ ผึ้งก็ไม่รอช้านะคะ ก็เดินลงไปเนาะ แล้วก็ไปหยิบมาชิมลูกหนึ่งก่อนเนาะ โอ้โห มันถูกใจมากๆเลย มันมีหลายรสชาติมาก สรุปแล้วคือกลมกล่อมหวาน เปรี้ยวนิดๆ น้ำฉ่ำมาก เวลากัดไปนี่โอ้โห น้ำแตกกระจายเต็มปากเลยนะคะ ก็คือแบบโอ้โห ชุ่มฉ่ำมากๆเลย ลูกเล็กๆนะ แต่แบบว่าเต็มไปด้วยคุณภาพ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยกินผลไม้ชนิดนี้นะ
มันจะเป็นเหมือนลูกพรุนนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันมันจะลูกเล็กมากๆเลยนะ เล็กเหมือนลูกพุทราเลยนะคะ พุทราตามบ้านนอกนะ
ล้างเสร็จแล้วก็หยุดกินไม่ได้เลยนะคะ ครั้งแรกชิมไปแค่ลูกหนึ่งไง โอ้โห มันหยุดกินไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็คือมันต้องต่อเนื่องนะคะ
หวานฉ่ำมากเลยนะคะเนี่ย มันลูกเล็กๆเหมือนลูกพุทราเลยนะ เล็กเหมือนลูกแก้ว กลมๆ มันจะคล้ายๆเหมือนเป็นลูกพรุนนะคะ เหมือนเป็นลูกพรุน แต่ว่าลูกมันก็จะเล็กกว่า อันนี้เพิ่งก็ไปซื้อมา ซื้อมาในห้างนั่นแหละค่ะเนี่ย มันก็จะลูกใหญ่แบบนี้นะคะ ลูกใหญ่คือแบบแตกต่างกันมาก ดูนะคะ อันนี้คือเล็กนิดเดียวเองอะ แต่ดูลูกนี้ดิ คือมันจะใหญ่แตกต่างกันมากเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติอะคล้ายๆกันเลย รสชาติสี แล้วก็กลิ่นคล้ายๆกันเวลากินอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันจะกรอบ กรอบมันก็มันก็จะหวาน แล้วมันก็จะแบบว่าโอ้โห มันเป็นเหมือนผลไม้ตามธรรมชาติเนาะ มันก็ มันก็จะหวานกลมกล่อมมากๆเลยนะคะเนี่ย ลูกเล็กๆ แล้วมันก็จะแข็งแข็งแข็งดีนะ อืม อร่อย อันนี้มันก็จะลูกเล็ก เล็กนิดเดียวเองอะ <laughs> เหมือนลูกแก้ว วันนี้นะคะผึ้งก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปเก็บผลไม้ป่ามาที่มันขึ้นตามธรรมชาตินั่นแหละ มันขึ้นอยู่ตรงไอ้ข้างๆสวนองุ่นที่ผึ้งไปช่วยไอ้ไปช่วยเขาตัดมานะคะ เหมือนที่ไปลงแขกช่วยเขาตัดมานั่นแหละ แล้วผึ้งก็เหลือบไปเห็นไง แล้วผึ้งก็เลยเดินเดินไปส่องดู แล้วเขาก็เลยบอกว่าอันนี้มันกินได้นะ เพราะว่าเขาเคยกินกันตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเนาะ ผึ้งก็เลยไปลองเด็ดกินดูแล้วมันอร่อยมาก พอกินคำแรกนะ รู้สึกเหมือนเป็นลูกพรุน มันจะรู้สึกเหมือนลูกพรุนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันแตกต่างกันแค่ว่ามันใหญ่แล้วมันเล็กอย่างนี้ไง เนี่ย แต่อันนี้มันก็จะกรอบกว่าไง เพราะว่ามันมันแข็งกว่า มันกรอบ มันกรอบ บางอย่างนะ อันเนี้ยถ้ามันถ้ามันลูกใหญ่ก็จริง แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้มีความหวานความฉ่ำเลยนะ บางลูกนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย หวานแล้วก็หวานแล้วก็ฉ่ำแล้วก็ชุ่มกรอบทุกลูกเลยนะคะ ที่เพิ่งกินมาเนี่ย นั่นแหละ เขาบอกว่ามันเก็บได้ ผึ้งก็เลยไปเก็บนะคะ <laughs> ผึ้งก็เลยไปเก็บมาได้มา กะละมังน้อยหนึ่ง นี่ กะละมังหนึ่งเลย วันนี้ผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ